สวัสดีค่ะ นี่พามาดูตะไคร้หอม เมื่อกี้ไปดูตะไคร้ธรรมดา ดอกมันสูงมาก แต่นี่มันยังไม่ ดอกมันยังไม่บานนะ มันเพิ่งเป็นกิ่งช่อดอก เป็นก้านช่อดอก โอ้ยเขาบอก ไปลองไป search ใน Google ดู เขาบอกว่ามันสูง ช่อมันสูงประมาณ2 เมตร แต่ของเราไม่ใช่แล้ว แล้วทำไมตะไคร้หอมเรามันงามได้ล่ะ โอ้ สูงเกือบ3 เมตรนะเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าถ้ามันออกมาเป็นช่อ มันจะเป็นช่อๆ เขาว่ามันจะมีผล มีเมล็ดมันยากอยู่ มันสูงกว่าหญ้าเนี่ย ตะไคร้หอมออกดอก จริงๆตะไคร้บ้านก็ออกได้ แต่นี่ของเราเป็นตะไคร้หอม ตอนแรกคิดว่าตะไคร้หอมออกดอกมันจะเหมือนไผ่เหรอ มันจะตายไหม แต่ว่า ไปลองดูใน Google แล้วนะ เพราะว่าลักษณะ มันเป็นต้นไม้ที่ มีดอกออกมาได้ แต่พูดถึงว่ามันจะออกมายาก ไม่ค่อย มีดอกให้เห็นกัน อันนี้รู้สึกว่าปลูกไว้ที่บ้านหลังบ้านก็ออกดอกเหมือนกัน นี่หรือว่า ตะไคร้หลังบ้านปลูกมานานกว่า น่าจะนานกว่าเป็นปีมั้ง แต่ปีแรกๆที่ปลูกมันก็ไม่ออกดอก พอมาปีนี้มันออกดอกพร้อมกัน พอมาปลูกที่นี่มันก็ออก ที่บ้านก็ออกที่นี่ก็ออก ก่อนนี้ เพิ่งจะเริ่มออกนะ เพิ่งจะเริ่มออก กอตรงนี้ นี่ตรงนี้ช่อยังไม่สูงหรือมันเพิ่งเริ่มออกก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็ ดูมุมนี้เนาะ มันสูงมากอะ ไป search ใน Google เขาว่า ช่อดอกสูงประมาณ2 เมตร ของเรานี่จะ 3-4 เมตรแล้ว เราว่าเราปลูกอะไรมันก็ไม่ค่อยงาม ดินเรามันจะเป็นแห้งๆแข็งๆเนี่ย แต่ตะไคร้นี่มันงามมากพอเจอฝน เจอน้ำ มันยังไม่มีดอกที่บานนะไว้ ถ้ามันออกดอกแล้วมันบานเดี๋ยวจะ มาอัปเดตให้ดูอีกรอบสำหรับตะไคร้หอมนะ นี่อันนี้มาดูใกล้ๆนี่มันออกมาเหมือนดอกหญ้านี่แหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โดนเด็ดไป มันเหมือนอ้อยเลย เหมือนอ้อย หอมปกติไม่ชอบกลิ่นตะไคร้หอม ตามร้านสปาอะไรพวกนี้เนาะจะรู้สึกว่าเวียนหัว แต่นี่ปลูกไว้ใกล้บ้านปลูกไว้แถวๆใกล้ๆกระต๊อบนี่นะมันก็เผื่อว่ากันยุงกันแมลง ก็เลยปลูกใกล้ๆบ้านปลูกเยอะเหมือนกัน ค่ะ เนี่ยกลิ่นมันโชยหมดเลย ค่ะไว้มาดูตอนมันออกดอกมันบานอีกทีเนาะ นี่ช่อนี้ใกล้แล้ว ว่ามันจะติด เม็ดติดผลยากอยู่ ไม่รู้มันจะออกมาแล้วมันจะยังไง สูงมาก ค่ะฝากติดตามรับชมนะไว้พามาดู ไผ่ตอนที่ดอกมันบานอีกทีนะตอนนี้มัน กำลังงอกสูงจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะสวัสดีค่ะ